สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมพ์ได้ต้นชวนชมมาอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาจัดแต่งราก ต้นชวนชมกันอีกนะคะ แล้ววันนี้จะ <laughs> ก็คงต้องแต่งกิ่งด้วยอะค่ะ โทรมมากไปขุดมาเดี๋ยวนี้ล้างมาแล้วเรียบร้อย แต่ต้นเขาจะโทรมมาก ต้นโทรมมาก เดี๋ยวเรามา ตัดรากแต่งกิ่ง กันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งรากกันเลย ก่อนอื่น พิมพ์ใช้มีดคัตเตอร์นะคะ ต้องฆ่าเชื้อก่อน <laughs> ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ แต่งรากก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยแต่งกิ่ง <laughs> บางทีจะพูดสับสนเพราะว่าวันนี้จะทำ ทั้งแต่งกิ่งแล้วก็แต่งรากเดี๋ยวเอารากก่อน <laughs> เอารากก่อน
ขูดออกก็ได้อยู่
รากไหนที่ มันลอยๆอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย รากเล็กๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถตัดออกไปได้เลยค่ะ รากนี้พิมพ์ก็ไม่เอาไว้ เดี๋ยวดูก่อน ราก ไม่ต้องเอาไว้เยอะหรอก รากนี้ก็จะเอาออก
ว่า
โอ้
รถไม่ได้ไปหน้าให้ ก็ไม่หนีไปตายเหรอลูก
ก็แห้งซะก่อน ค่ะก็ต้อง ตาจังอยากนอนซ้ำแห้งซะก่อนอยากตาจังไปอาบน้ำมันจะข้ามแห้ง
จะมีเสียงแทรกอยู่นะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่คนเดียว
ปูตา
เสียงพ่อกับแม่เขาคุยกัน จะมีเสียงแทรกออกไมค์อยู่นะคะ รากเล็กๆตัดออกไปเลย รากเนี้ยรากเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ตัดออกไปเลย ไม่ต้องเอาไว้ตัดออกไปเลยค่ะ อย่างรากอยู่ ลึกๆอย่างเงี้ยรากเล็กๆลึกๆอย่างเงี้ยเราก็ตัดออกไปเลยไม่ต้องเอารากไว้เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปแย่ง อาหารกัน เดี๋ยวลำต้นเขาจะไม่โต ไปแย่งอาหาร เดี๋ยวพิมพ์ขอตัด ตัดกิ่งตัวนี้ออกก่อนมันเกะกะ ตอนแรกว่าจะตัดรากก่อน <laughs> สูตรมั่วหรือเปล่านี่พิมพ์ สูตรมั่วไหมนี่ เกษตรกรมือใหม่นะคะ มือใหม่จริงๆ ดูฝนต้องตั้งเขาว่าจะตกแล้วต้องรีบทำคลิปให้เสร็จ
เดียว
ขึ้นไป
ไปกิน
ขุดมาข้างรั้วค่ะ ต้นโทรมมากเสียดายเดี๋ยวลองเอามาทำปรับปรุงดูเผื่อเขาอยู่กับเราต่อไป
เลื่อนพ่อใหญ่กันกินเขาบ่มีท้อง ข่อยมันคนอารมณ์
รากนี้อย่างรากนี้พิมก็จะตัดออก ให้ เอ๊ะรากนี้ทำไมมันเป็นเหี่ยวๆเนาะมันจะรอดไหมนี่ อู้รากนี้เหี่ยวมาก
กินนมแม่ก็บ่
ถ้างั้นเอารากนี้ออกดีกว่าถ้างั้นเอารากนี้ออกแล้วก็เก็บรากนี้ไว้ ฝนจะตกลมมา อย่างนั้นพิมจะเอารากนี้ออกมันเหี่ยว
โอ้ยแม่เฮ็ดอยู่นี่ จะว่าไปตั้งแต่ หน้าไทยก็ได้เลย
ลูกบ้านเขาเรามาหาเฮ็ดให้แม่ตลอด
นกจะปล่อยเกี่ยว ก็มีมือ
รากตรงนี้ ตรงนี้เขาเหมือนจะเน่านะคะเขาเน่าแล้วแหละเดี๋ยวตัดออกไปเฉือนออกไปเลยแผลตรงนี้เฉือนออกไปเลย ค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะเฉือนแผลตรงนี้เขาเน่าเนาะเดี๋ยวพิมพ์จะเฉือนออก
อย่างไร
โอ้เสียหายมากเลยอ่ะ โอ้มันเน่าไปลึกนะนี่ ต้องคว้านออกอ่ะ เน่า ต้องคว้านออกเลยอะค่ะ เพราะว่ามันเน่า เพราะว่า ถ้าเน่านี่ก็ ถ้าไม่ตัดออกก็จะลามไปอีก เน่าลามไปอีก ตัดออก คว้านออก ต้องรีบตัด <laughs> ตายแล้ว <laughs> มันไม่ได้แล้วนี่มันแหว่งเยอะแล้ว คงต้องตัดออก ช่วงนี้คงต้องตัดออกเลยอ่ะ จะตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลยดีกว่า รอดยากอยู่ต้นเนี้ย มันโทรมมาก โทรมมากจริงๆ เหี่ยว ต้นเหี่ยว มันจะตายแล้วไปขุดเอามา มันจะตายแล้วไปขุดเอามันมา ใช้มีดสองเล่ม <laughs>
ไม่ยังเลย
โอ้โห ลม โอ้ย ลมแรงมาก อัดคลิปเสร็จไหมเนาะ รากนี้ก็จะตัดออก <laughs> แบ่ง รากแหว่ง <laughs> ให้ดูกันค่ะ ให้ดูรากกัน โทรมจริงๆ ไม่รู้จะรอดไหมเนาะ รากนี้ก็ต้องตัดออกแหละ ถ้ามันเป็นแผล ตัดออกไปเลย จะได้ก็ทำไงอะ จะได้ก็เอาไว้ก็จะไม่รอดหรอก เพราะว่ามันเป็นแผล เนี่ยก็เป็นแผล เอาแล้วรากไหนจะอยู่ได้ล่ะ เป็นแผล ถ้าเป็นแผลก็คือต้องตัดน่ะ ถึงเอาไว้ ถึงเก็บไว้ก็ จะเน่า ก็จะเน่า ก็จะนี่เหมือนก็ไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องตัดออก ช่วงนี้ตัดออก
โอ้ย แห้งเลย
เหี่ยวมากเลย จะเหลือไหมเนาะ เนี่ยมันเหี่ยว มันเป็นเหี่ยวเหี่ยวนี่คือเก็บไว้มันก็ไม่รอดหรอกค่ะ ตัดออกไปเลย ลองเอาไว้แค่นี้ดู ลองเอาไว้แค่นี้ ลองเอาไว้แค่นี้ดู เดี๋ยวพิมจะทำการทาปูนแดง ปิดรอยแผลเลยค่ะ โอ้ย ทาปูนแดงปิดรอยแผลเลยค่ะ <laughs> มีดารา <laughs> ผ่านหน้ากล้องพ่อค่ะ พ่อพิมพ์ ทาปูนแดงนะคะ ทาทุกรอยเลย ทารอยแผลทุกรอยเลย ทา กันเชื้อรานะคะ โอ้ ฟ้าร้อง ฟ้าคำรามแล้ว อย่าเพิ่งตกนะ ให้ถ่ายคลิปเสร็จก่อน โอ้ รอยนี้รอยโต แผลใหญ่ด้วยตรงนี้ สำหรับกิ่งที่พิมพ์ตัดออกนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พิมพ์จะมาทำรายการใหม่ <laughs> จะมาทำรายการใหม่จะทำปักชำไว้ จะทำปักชำไว้นะคะ เดี๋ยว จะพาคุณผู้ชมทำไปพร้อมๆกันนะคะ แต่วันนี้แค่แต่งรากเขาไว้ก่อน แต่งรากเขาไปพลางๆก่อน เดี๋ยวก็จะเอาแขวนไว้ เสียงรบกวนเยอะอยู่นะคะ บ้านติดถนน มันก็จะมีเสียงรถเสียงอะไรวิ่งผ่าน ขอประทานอภัยคุณผู้ชมด้วย ก็จะมีดาราผ่านหน้ากล้องอยู่พ่อพิมพ์ เป็นอันว่า เรา ตัดรากแต่งรากเสร็จแล้ว เดี๋ยวพิมจะเอาไปห้อยไว้ก่อน ห้อยเพื่อเช็คดูรากว่า รากไหนเขาจะรอดเขาจะ เสียหายอีกไหมเขาจะเหี่ยวเขาจะอะไรไหมเดี๋ยวค่อยมาดูกันสัก ห้อยไว้สัก 2-3 วันสักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาดูกันอีกนะคะ ว่ารากเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ไอ้กิ่งนี่เดี๋ยวพิมพ์ตัดออกหมดเลยนะนี่ เดี๋ยวพิมพ์ตัดกิ่งออก เอาไว้มันก็ จะไว้ทำไมล่ะ พิมพ์จะตัดกิ่ง จะตัด ลักษณะนี้นะคะ มันต้องมี3กิ่งนะ กิ่งนี้ พิมพ์จะเอา ให้เท่ากิ่งนี้ จะลักษณะนี้นะคะ เวลาเขาแตกออกมากิ่งหนึ่งจะยาวอีกสองกิ่งนี้จะเท่าๆจะไล่เลี่ยกันนะคะ เวลายอดเขาแตกออกมา เขาจะเป็นพุ่ม แล้วก็ปิดรอยแผลด้วย เหมือนเดิมค่ะ ด้วยปูนแดงเหมือนเดิม ค่ะ เป็นนั้นว่า <coughs> พิมพ์ว่าจะแขวนรากให้ดู แต่ว่าดูท่าจะไม่เสร็จ เพราะว่าฝนตั้งเขาจะมาแล้วค่ะ พิมพ์ คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นว่าเราจัดแต่งรากเสร็จแล้วก็โอเคแล้วนะคะ สำหรับกิ่งพวกนี้ มันจะเป็นล้างยางล้างอะไรเขาออกเรียบร้อยก่อน แล้วพิมพ์ก็จะวางไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พิมพ์จะมาพาคุณผู้ชม ว่าจะทำยังไงกับกิ่งนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พิมพ์จะมาจัดรายการพาคุณผู้ชม มาดูกิ่งพวกนี้พร้อมกันนะคะสำหรับวันนี้พิมพ์ก็ขอลาคุณผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ